อ้าวครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาจัดอันดับอาวุธของ kamenrider สารพัดประโยชน์นะครับ อย่างต่ำๆก็ต้องมี สอง โหมดแล้ววะ จริงๆอ่ะเราจะจัดอันดับอาวุธปืนของ kamenrider แล้วก็เป็นคลิปอาวุธเอ่อของไรเดอร์ที่มี สอง โหมดอะไรประมาณเนี้ยที่มีหลายโหมดนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมดูอ่ะอาวุธปืนอ่ะส่วนมากมันจะมี สอง โหมดอยู่แล้วนะครับ อันที่มีโหมดเดียวเนี่ยแม่งไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ต้องขออภัยสมาชิกที่ขอมาด้วยนะครับ เราจึงต้องเอา สอง คลิปเนี่ยมารวมกัน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับที่ สิบ ดี เอ็น Driver ดี เอ็น Driver นะครับก็เป็นอาวุธปืนและเป็นที่แปลงร่างของ Kamen Rider จี เอ็น นะครับ บอกเลยว่า skill ปืนนี้นอกจากจะใช้แปลงร่างและยิงได้ใช้ท่าไม้ตายได้ ยัง summon kamenrider ต่างๆเนี่ยออกมาได้ด้วยนะครับ เท่าที่ผมเคยเห็นอะ summon สูงสุดนี่ สิบ กว่าตัวเลยนะ ก็คือตอนร่าง ดี เอ็น Complete Form นะครับเนี่ยโห summon มาทีเดียว สิบ กว่าตัวโหคิดดูพลังแม่งโกงขนาดเนี้ยถือได้ว่า ดี เอ็น Driver เนี่ยเป็นอาวุธปืนสารพัดประโยชน์เลยนะ ก็ถ้าเราวิ่งช้าใช่ไหมเราก็เสก kamenrider ในเรื่อง kamenriderkabuto มันสักตัวหนึ่งที่แม่งวิ่งเร็วๆ ใช้ Clock Up อย่างเงี้ยก็ได้นะ คือตัวเองแม่งไม่จำเป็นต้องไปสู้เองเลยอะตอนปรากฏตัวมาครั้งแรกเนี่ยเห็นดีเคดแปลงร่างเป็น kamenrider ตัวอื่นถือว่าโกงแล้ว เจอ ดี เอ็น นะครับ เรียกไรเดอร์ตัวอื่นออกมา โกงกว่าอีกนะครับ เออ เลยได้มาอยู่อันดับที่ สิบ นะครับ
仮面ライドアクセル仮面ライドスペクター。
อันดับที่ เก้า เดนแกชเชอร์ อาวุธนี้นะครับก็เป็นของ kamenrider เดนโอแต่ละโหมดนะครับ โหมดแรก Sword Mode ก็จะเป็นของโมโมทารอสนะครับ เป็นร่างใช้ดาบอันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ดาบก็สามารถใช้ท่าไม้ตายเนี่ย ดาบมันสามารถแยกออกจากกันได้นะครับ แล้วก็ฟันแบบไกลๆ โหมดที่สองนะครับ Lost Mode โหมดนี้ก็จะเหมือนเบ็ดตกปลานะครับ สามารถโจมตีระยะไกลได้ระดับหนึ่ง แถมปล่อยลวดเนี่ยเหมือนตกปลาได้ด้วยนะครับ โหมดที่สาม Axe Mode อันนี้ก็จะเป็นของ Axe Form นะครับ จะเป็นโหมดขวานใหญ่ๆธรรมดา ก็เน้นโจมตีระยะใกล้ โหมดที่สี่ Gun Mode อันนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าเป็นปืนนะครับ ส่วนมากตัวของริวทารอสเนี่ยมันยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ มันแบบเน้นยิงมั่วๆมากกว่า แต่เวลามันโจมตีเนี่ยมันเต้นไปด้วยมันพริ้วนะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ดี ต่อไปโหมดที่ห้านะครับ อันนี้จะแบบมี สอง อันแยกเป็น สอง ชิ้น เป็น Hand Axe Mode แล้วก็ Boomerang Mode สองอาวุธนี้นะครับ ตัวซีก็จะเป็นคนใช้ เรียกได้ว่าเป็นตัวร่างที่ผมชอบที่สุดเลย มันดูเท่ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อาวุธเดียวเนี่ยมันสามารถแปลงได้หลายโหมด ถือว่าตรงคอนเซปต์เรามากๆเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมชอบผมชอบ Sword Mode แล้วก็ Gun Mode นะ มันดูเท่ดี ส่วนเพื่อนๆชอบโหมดไหนก็เม้นบอกกันได้นะครับ เอาอันดับที่ เก้า ไปเลยสำหรับเดนแกชเชอร์ อันดับที่ แปด คาบุโตะคุไนกัน อาวุธนี้นะครับก็จะมีอยู่ สาม โหมด Gun Mode Axe Mode คุไนโหมด ส่วนมาก Gun Mode กับ Axe Mode เนี่ยคาบุโตะจะใช้ในร่าง Mask Form มากกว่านะครับ เพราะว่าร่าง Mask Form เนี่ยมันเคลื่อนไหวช้ามันแบบเกราะมันหนักไง ก็จะใช้ Gun Mode เนี่ยยิงซะส่วนมาก แต่ถ้าเวิร์มเนี่ยมันเข้ามาสู้ระยะประชิดก็จะใช้เป็น Axe Mode แต่พอ Cast Off เป็นร่าง Rider Form แล้วเนี่ย ส่วนมากคาบุโตะจะใช้คุไนโหมด เพราะว่าความเร็วเคลื่อนที่ของคาบุโตะเนี่ยจะเพิ่มขึ้น และยิ่งใช้ Clock Up เนี่ยก็จะสะดวกกว่า ส่วนตัวผมชอบคุไนโหมดมันเท่ดี แต่โดยรวมทั้ง สาม โหมดก็ดูดีหมดเลยนะ คือมันแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะเลยอะถ้าใช้ Gun Mode ก็แค่จับตรงด้ามขวาน ถ้าใช้ Axe Mode ก็แค่จับตรงกระบอกปืน ส่วนถ้าใช้คุไนโหมดเนี่ยก็ถอดหัวของ Axe Mode ออกนะครับ โดยรวมก็คือเท่เลย แต่บางคนก็อาจจะคิดว่าเอาพี่แล้ว Perfect Sector ไม่เอามา มันก็มีทั้งสองโหมด โหมดดาบและโหมดปืนนะพี่ คือผมเพิ่งเอาไปติดอันดับเมื่อคลิปที่แล้วเองนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยเอาคลิปมา reuse ใหม่ โอเคครับ เอาอันดับที่ แปด ไปเลยสำหรับคาบุโตะคุไนกัน อันดับที่ เจ็ด Break Cam Set ก็จะมีอยู่ สี่ โหมดนะครับ Sword Mode Gun Mode Axe Mode และ Sai Mode ก็จะเป็นดาบปืนขวานเคียว บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่โคตรเท่นะครับ โหมด Sword ก็เท่ โหมด Axe Mode ก็เท่ เคียวก็เท่ แต่ตัว Gun Mode ผมว่าตรงปากกระบอกอะ่ะมันสั้นไปหน่อยนึง ถ้ามันยาวกว่านี้มันน่าจะดูดีกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าอาวุธแต่ละอาวุธเนี่ยมันใช้ยังไง ส่วน Kamen Rider Set เนี่ยผมดูถึงตอนที่ สอง เองนะครับ คือยังไปไม่ถึงไหนเลย และหาภาพเคียวกับขวานเนี่ยไม่เจอด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ส่วนมากเซตเนี่ยมันใช้อาวุธแค่แป๊บๆเดียวเองอะเพราะว่าตัวเซตเนี่ยมันมี skill แบบหลาย skill อยู่แล้วนะครับ กางปีกได้ ขายืดหดได้ นู่นนี่มั่งความฝันมันอะเนาะ เออทำอะไรก็ได้อะอาวุธแทบไม่จำเป็นเลยนะครับ โอเคครับสำหรับ Break Cam Set เอาอันดับที่ เจ็ด ไปเลย
Sword Mode. Axe Mode.
อันดับที่ หก Zero Gasher ก็เป็นอาวุธของ Kamen Rider Zero North นะครับ ส่วนตัวผมชอบอาวุธของ Zero North มาก ๆ มันมีอยู่ สอง โหมด Saber Mode และ Bowgun Mode ก็จะเป็นดาบแล้วก็ธนูหน้าไม้นะครับ คือเวลามันใช้โหมดดาบอะดาบมันใหญ่สะใจดีอะเออผมชอบนะแบบโหใหญ่แม่งครึ่งตัวมันอะเออดาบอะมันใหญ่แบบดีไซน์มันสวยด้วย แล้วพอมันพลิกด้ามนะครับ แล้วดึงดาบเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นโหมดหน้าไม้เว้ย โอ้โหโคตรเฟี้ยว บอกเลยว่าอันดับนี้ส่วนตัวล้วนๆ ถึงมันจะเปลี่ยนได้แค่ สอง โหมดนะ แต่โดยรวมผมชอบนะครับ เอาอันดับที่ หก ไปเลยสำหรับ Zero Gasher
ファイ
อันดับที่ห้า ฮินาวาไดได ดีเจจู อาวุธนี้นะครับก็เป็นของ kamenrider ไกมุร่างคาชิโดกิอาร์มก็เป็นร่างขวัญใจมหาชนอีกแล้วนะครับ อาวุธก็เท่ด้วย แถมมันเป็นแบบเหมือนดีเจอ่ะ เออ แม่งมีเสียงเพลงด้วยนะครับ เวลาแม่งยิง แล้วก็ยิงก็จะมีอยู่สองโหมด เท่าที่ผมจำได้นะ จะมีโหมดปืนกลรัว แล้วก็แบบโหมดเหมือนปืนใหญ่นะครับ และตัวปืนเนี่ยสามารถแปลงเป็นดาบได้ จะมีชื่อว่าไทเกนโหมด ก็เป็นดาบซามูไรนักรบที่โคตรเท่ แต่จริงๆแล้วอ่ะไกมูเนี่ยมันเอาดาบที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยใส่เสียบเข้าไปในตัวปืนอีกทีนึงนะครับ แล้วมันถึงจะเป็นดาบได้แบบครบเซต เพราะมันเหมือนเป็นแค่ปลายดาบด้านบนนะครับ ส่วนที่จับเนี่ยมันต้องใช้ดาบอันเก่าจับ โดยรวมก็เท่มากเลยนะ จริงๆซังเกสึก็มีร่างคาชิโดกิอาร์มนะครับ อาวุธก็เหมือนกันเลย แต่เป็นแบบสีเขียวนะครับ แต่ของซันเกสึเนี่ยบางคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับ โอเคครับ เลยได้มาอยู่อันดับที่ห้านะครับสำหรับฮินาวาไดไดดีเจจู อันดับที่สี่ Magnum Visor ก็เป็นอาวุธของ kamenrider โซดาแถมเป็นที่แปลงร่างด้วยนะครับ บางคนก็งงว่า เฮ้ยพี่มันมีหลายโหมดยังไงวะ แม่งก็แค่ปืนอันเดียว แต่ว่ามันใช้การ์ดได้ไง เออ การ์ดเนี่ยมันสามารถเรียกกีก้าแคนนอน กีก้าไลเซอร์ กีก้าลอเชอร์ และยังสามารถเรียก monster มาใช้ท่าไม้ตายเป็นแบบปืนถล่มบ้านเมืองได้อีกนะครับ เรียกได้ว่าคือมันเป็นอาวุธที่เน้นปืนจริงๆอ่ะ เออ ถ้าจัดอันดับปืนอย่างเดียวอ่ะ ตัวนี้อาจจะอยู่ได้ที่หนึ่งไม่ก็ที่สองเลยนะครับ ถึงกีก้าไวเซอร์จะไม่มีหลายโหมด แต่มันก็สามารถเรียกปืนอันอื่นออกมาได้นะครับ กรณีคล้ายๆกับ ดี เอ็น เลยได้มาอยู่อันดับที่สี่นะครับ
アドベント。
อันดับที่สาม Fight Buster เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง นี่ผมต้องพูดอะไรอีกไหมเนี่ย สำหรับ Fight Blaster นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่สองโหมด อันแรก Photon Blaster Mode อันที่สอง Photon Blaster Mode ส่วนอันอื่นมันก็จะมีแบบแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แต่โดยรวมอาวุธมันดูเท่ ดูไฮเทค ดูทันสมัย และมันดูขลังนะครับ อย่างปืนเนี่ยใช้ท่าไม่ตายทีนี่คือโดนทีคือคือตุยอ่ะ คือมึงไม่รอดอ่ะ ขนาดอัลเฟนอกแรดเนี่ยโดนยิงไปทีเดียวนะครับ ยังไม่รอดเลยอ่ะ โอเคครับสำหรับ Fight Blaster ถึงแม้ว่ามันจะมีแค่สองโหมด แต่ยังไงก็เป็นอาวุธขวัญใจมหาชนอยู่แล้วนะครับ เลยได้มาอยู่อันดับที่สามครับ อันดับที่สอง Class Z Arm อันนี้นะครับก็เป็นอาวุธแขนของ Kamen Rider Man เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์เลยนะครับ มีหลายโหมดเลย โหมดแรก Swing Arm Rogue Arm Nest Arm Cycle Arm Power Arm Machine Gun Arm Drill Arm และ Cluster Arm เรียกได้ว่ามีหลายโหมดจัดนะครับ ก็เป็นอาวุธของ Rider Man Rider ที่ไม่มีซีรีส์เป็นของตัวเอง เป็นไรเดอร์คนแรกเลยมั้งที่แบบมีอาวุธที่แบบเป็นจริงๆจังๆนะครับแต่ก็มีเอกลักษณ์ที่น่าจดจำไม่ว่าจะเป็นตัวแขนที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้หลายอย่าง ตัวหน้ากากที่เปิดปากของตัวคาเมนไรเดอร์ไว้ แน่นอนนะครับมันคลาสสิกอยู่แล้ว ผมชอบอะไรที่มันคลาสสิกนะ เลยได้มาอยู่อันดับที่สองนะครับ
ยูกิโจจินั้นเมื่อสวมหน้ากากนี้แล้ว เขาก็จะกลายเป็นไรเดอร์แมน และเมื่อส่งกระแสไฟฟ้าเข้าไปในแขน เขาก็จะสามารถใช้ Attachment Arm ได้ย่า
อันดับที่หนึ่ง Flying Attacker เป็นอาวุธของ Kamen Rider Saiga ไม่ได้ถึงกับเป็นแบบโหมดอะไรพวกนี้หรอก แต่แค่อุปกรณ์มันครบจบในเครื่องเดียวเลยไง อย่างแรกแน่นอนเป็น Flying Attacker ก็ต้องสามารถบินได้นะครับ ทำให้ Kamen Rider Saiga เนี่ยห่อเหินเดินอากาศได้อย่างโคตรเท่ อย่างที่สองนะครับ Booster Rifle Mode ก็สามารถยิงเป็นปืนกระสุนออกมาได้นะครับ และอย่างสุดท้ายที่ผมชอบที่สุดก็คือ ตรงที่บังคับของ Flying Attacker เนี่ยสามารถดึงออกมาแล้วใช้ไซก้าทอนฟาเอทได้นะครับ ก็แน่นอนนะครับ เหมือนของไฟเอทไคสะเบรสโหมดเป็นดาบพลังงานลำแสง lightsaber เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นดาบคู่ไง โคตรเฟี้ยว แต่ตัวดาบจะดูสั้นกว่าเล็กน้อย และถึงจะออกมาใช้แป๊บเดียวก็เถอะ จัดอันดับยังไงไม่รู้นะ ไปไปมาๆตัวไซก้าได้อยู่อันดับที่หนึ่งเฉยนะครับ เออ แต่อาวุธมันเท่จริงนะ โอเคครับ เอาอันดับที่หนึ่งไปเลยสำหรับ Flying Attacker เอาละครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับอาวุธสุดเท่ที่มีหลายโหมดของ Kamen Rider เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับ สามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับ เม้นบอกได้ คือถ้าไม่เม้นเนี่ยผมไม่รู้นะว่าจะชอบคลิปแนวไหนอ่ะผมจะได้ทำมานะครับไม่งั้นผมก็ต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ และอย่าลืมไปฟังเพลงเสียเธอด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ